ตอนที่สามแผนหย่าเจอสวนกลับ เช้าวันใหม่ เริ่มต้นอย่างไม่สดใสสำหรับคุณชายภคิน เขาเดินลงจากบันไดด้วยสีหน้าขรึมจัด สูทเรียบเนียบตั้งแต่ไหล่จรดชายเสื้อ ทุกอย่างบนตัวต้องเป๊ะ ยกเว้นเพียงอย่างเดียว คืออารมณ์ของเขาตอนนี้ ข้างในหัวของเขาเต็มไปด้วยคำว่าหย่าที่ยังหาทางออกไม่ได้สักที และคนที่เป็นต้นตอของเรื่องวุ่นวายทั้งหมด ก็กำลังฮัมเพลง เปิดฝาหม้อซุปในครัวอย่างอารมณ์ดี บนโต๊ะอาหารเช้าวันนี้ เต็มไปด้วยกลิ่นแรงฉุนเฉพาะตัว จากข้าวต้มสมุนไพรลอยคลุ้งไปทั่วห้องอาหาร จนภคินต้องชะงัก เขาขมวดคิ้วทันทีที่เห็นดอกเข็มสีแดงจางๆลอยอยู่บนข้าวต้ม คุณสามีคะ วันนี้ลองข้าวต้มดอกเข็มดูนะคะ บำรุงเลือด บำรุงหัวใจค่ะ รับรองว่าทำให้หัวใจคุณอบอุ่นขึ้นแน่นอน ดอกแก้วพูด พร้อมยิ้มแป้น มองชามข้าวต้มตรงหน้าด้วยความภูมิใจภคินหยิบช้อนขึ้น ส่องดูเนื้อซุปด้วยสีหน้าเหมือนกำลังชิมน้ำต้มกบ เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนอยู่ในร้านขายยาสมุนไพรเข้าไปทุกที เขาวางช้อนแล้วดันชามออกห่างจากตัว ก็ดีกว่า คุณกินแต่กาแฟดำกับคุกกี้แห้งๆ เหมือนชีวิตมีแต่ทรายกับน้ำมันเครื่องนะคะ <sighs> ช่างเถอะ ฉันจะให้ทนายจัดการเรื่องหย่าแบบเงียบๆ เราแยกย้ายกันอย่างสันติได้ใช่ไหม เพราะวันนั้นฉันเมา ฉันไม่ได้ต้องการจะจดทะเบียนสมรสกับเธอจริงๆ ดอกแก้วยักไหล่แบบไม่ทุกข์ร้อน ยินดีเลยค่ะ ฉันไม่ได้ล็อกตัวคุณไว้นี่นา แต่อย่าลืมนะคะ ว่าก่อนจะหย่า คุณต้องบอกคุณย่าให้เข้าใจก่อน แล้วก็อย่าลืมเตรียมตัวถูกตัดจากพินัยกรรมด้วยนะคะภคินเงยหน้าขึ้นมองเธออย่างไม่เชื่อหู เธอกำลังขู่ฉันหรอ เปล่าค่ะ ดอกแก้วยิ้มตาหยี รินน้ำดอกอัญชันใส่แก้วให้เขา ฉันแค่เตือนด้วยความหวังดี เพราะคุณย่าคุณท่าจะรักฉันมาก เมื่อคืนยังชวนฉันไปทานข้าวเย็นด้วยอยู่เลย ฉันไม่อยากพูดซ้ำเป็นรอบที่ร้อยว่าฉันเมา แล้วไงคะ เธอเอียงคอมองเขา เมาแล้วแต่งงานกับคนแปลกหน้า ก็ถือว่าเป็นพรหมลิขิตแล้วกันนะคะ เขาถอนหายใจ พรืด ลุกขึ้นทันทีด้วยความหงุดหงิด ฉันจะโทรหาทนายเดี๋ยวนี้เลย ขอให้คุณโชคดีนะคะ แต่แนะนำให้เตรียมคำอธิบายดีๆด้วยนะคะ เพราะคุณย่าของคุณน่าจะหาทริปฮันนีมูนให้เราสองคนอยู่ บ้าเอ้ย เขาพึมพำ เดินกึ่งวิ่งออกจากห้องอาหาร ดอกแก้วแอบหัวเราะคิก หันไปตักข้าวต้มเข้าปากคำโต ข้าวต้มดอกเข็มของเรา นี่มันก็อร่อยอยู่นะเนี่ย เธอฮัมเพลงเบาๆต่อไป พลางนึกในใจ มาดูกันว่า คุณชายขี้เก๊กจะทนฉันได้ถึงกี่วันกันนะ
หลังจากพคินออกจากห้องอาหาร เขาก็โทรหาทนายทันที คุณคินครับ เรื่องเอกสารหย่า ผมจัดการให้ได้ครับ แต่ต้องมีลายเซ็นของภรรยาคุณด้วย เสียงปลายสายของทนายบอกด้วยน้ำเสียงกังวลเล็กน้อย ไม่เป็นไร แค่ส่งมา เดี๋ยวผมจัดการเธอเอง พคินตอบเสียงห้วน เขาไม่รู้ว่าทำไมการจัดการผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งถึงยุ่งยากนัก ทั้งที่เขาเคยบริหารบริษัทข้ามชาติได้ด้วยปลายนิ้ว และแน่นอน เขาจัดการอะไรเธอไม่ได้สักอย่าง เย็นวันนั้นพคินนั่งอยู่ภายในห้องทำงานขนาดใหญ่ประจำบ้าน คิ้วขมวดแน่น สายตาจับจ้องอยู่บนหน้าจอโน้ตบุ๊ก การประชุมวิดีโอคอนเฟอเรนซ์กับบอร์ดบริหารเต็มไปด้วยความเคร่งขรึม ราวกับห้องนี้คือศูนย์บัญชาการสงครามโลก เรื่องงบประมาณไตรมาสหน้า ผมจะให้ทีมการเงินส่งเอกสารประกอบภายในพรุ่งนี้พคินพูดเสียงเรียบสีหน้าเย็นเฉียบ ข้างหลังเขาเป็นชั้นหนังสือเรียงรายอย่างเป๊ะทุกเล่ม และในขณะที่การประชุมกำลังดำเนินไป อยู่ๆประตูห้องทำงานก็ถูกผลักเข้ามา โดยไม่มีการเคาะขออนุญาต ทุกคน ขออนุญาตค่ะ เสียงใสๆของดอกแก้วทำเอาพคินชะงักมือที่จับเมาส์ทันที ในมือเธอถือแจกันปั้นมือสีชมพูพาสเทลรูปกระต่าย มีดอกไม้หน้าตาประหลาด ใบยาวๆสีม่วง กลิ่นแรงจนแค่เปิดประตูก็ฟุ้งไปทั่วทั้งห้อง เธอเข้ามาทำไมพคินหันมาแทบจะทันที เสียงเบาแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน ดอกแก้วยิ้มสดใส เหมือนไม่ได้รู้เลยว่ากำลังทำลายล้างระบบความเคร่งเครียดทั้งห้อง ก็เห็นห้องคุณเงียบๆ เลยนึกว่าเหงา เอาดอกไม้มาช่วยให้บรรยากาศสดชื่นค่ะ ดอกนี้ชื่อพวงครามสยบอารมณ์ร้ายนะคะ กลิ่นมันจะช่วยลดความเครียดของคุณชายขี้เก๊กได้ดีเลยล่ะพคินกัดกรามแน่น หันไปกดปิดไมค์การประชุมก่อนจะกระซิบลอดไรฟัน เธอออกไปเดี๋ยวนี้ ก่อนที่ฉันจะทำแจกันกระต่ายของเธอแตก โดยไม่ได้ตั้งใจ โอ้ยใจร้ายจังค่ะคุณสามี นี่ฝีมือปั้นของคุณยายข้างบ้านฉันเลยนะคะ ถ้าคุณทำแตก ฉันจะฟ้องคุณย่า แล้วคุณจะโดนหักคะแนนสามีดีเด่นนะคะ ไม่มีคะแนนอะไรทั้งนั้น ออกไป เขาพยายามควบคุมอารมณ์สุดชีวิต แต่ยังไม่ทันที่เธอจะก้าวออกไป ดอกแก้วก็หันไปสบตากล้อง อะ ลืมไปเลย ว่าคุณกำลังประชุมกับทีมงาน เธอก้มหน้ามองกล้องอย่างจริงจัง แล้วโค้งตัวเล็กน้อย สวัสดีค่ะ ดิฉันดอกแก้วภรรยาของคุณพคินค่ะ ขอให้การประชุมวันนี้ผ่านไปด้วยดีนะคะ อย่าลืมพักสายตาทุก ยี่สิบ นาทีด้วยนะคะ ดอกแก้วออกไปเดี๋ยวนี้ พคินตวาดไล่ เธอยักคิ้ว หันไปพูดตอบเขาเบาๆ คุณดูน่ารักดีนะ เวลาคิ้วผูกโบแบบนั้นน่ะ เสียดายที่ฉันลืมหยิบมือถือมาถ่ายเก็บไว้ จากนั้นเธอก็หมุนตัวเดินออกจากห้องไปอย่างสบายอารมณ์ ทิ้งไว้เพียงกลิ่นหอมฉุนของดอกไม้แปลกๆ และเสียงถอนหายใจแรงๆของคุณชายเจ้าระเบียบ ที่ต้องพยายามดึงตัวเองกลับเข้าสู่โหมดประชุม เขาเปิดไมค์กลับมาอย่างฝืนใจ ขออภัยสำหรับความวุ่นวายเมื่อครู่นี้ เสียงเขานิ่งอย่างคนอารมณ์เสียสุดๆ
กลางดึกคืนนั้น เสียงนาฬิกาแขวนภายในคฤหาสน์ดังขึ้นเป็นระยะ ในห้องนั่งเล่นเงียบสงบ ดอกแก้วนั่งขัดสมาธิอยู่บนพื้นพรมหน้าชั้นวางหนังสือ มือเรียวจัดช่อดอกไม้ด้วยความตั้งใจ กลิ่นหอมอ่อนๆจากกลีบดอกไม้นานาพันธุ์ อบอวลในอากาศ จู่ๆ เสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังขึ้น ก่อนที่พคินจะเดินมาหยุดยืนตรงหน้าเธอ พร้อมแฟ้มเอกสารสีดำในมือ เขาวางมันลงตรงหน้าเธออย่างแรง นี่ เซ็นซะ แล้วเรื่องระหว่างเราจะจบลงอย่างสวยงาม ดอกแก้วเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาคมใสสบตาเขานิ่ง ก่อนจะหันกลับไปจัดดอกไม้ต่ออย่างไม่สะทกสะท้าน นี่ เธอได้ยินที่ฉันพูดไหม เขากดเสียงต่ำ สีหน้าเริ่มตึง ได้ยินค่ะ เธอพยักหน้าเล็กน้อย แต่ก็สงสัยอยู่ว่า คุณคิดจริงๆเหรอคะ ว่าชีวิตคู่จะจบได้ง่ายๆด้วยแค่ลายเซ็น แล้วเธอต้องการอะไร เงินเหรอ จะเอาเท่าไหร่ก็ว่ามา สิ้นคำ ดอกแก้ววางกรรไกรลงทันที เสียงกระทบเบาๆบนโต๊ะไม้ทำให้บรรยากาศนิ่งสนิทไปชั่วขณะ ดวงตาของเธอเปลี่ยนจากขี้เล่นเป็นจริงจัง คุณคิดว่าฉันอยากได้เงินจากคุณงั้นเหรอคะ ฉันมีสวนดอกไม้ มีร้านของตัวเอง มีลูกค้าที่รักฉัน และมีชีวิตที่ฉันภูมิใจ คุณน่ะ ไม่เข้าใจอะไรเกี่ยวกับฉันเลยสักนิด โอเค งั้นบอกมาเลย ไม่ต้องอ้อมค้อม เธอต้องการอะไร เธอปลายตามองเขา ยิ้มบางๆก่อนพูดเสียงเรียบ ฉันมีเหตุผลของฉัน และฉันต้องการให้คุณเคารพฉันในฐานะภรรยา ไม่ใช่ผู้หญิงที่คุณลากมาจดทะเบียนตอนเมา แล้วคิดจะเขี่ยทิ้งแบบไม่มีค่าอะไร ดอกแก้วเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะยืนขึ้น หยิบแฟ้มเอกสารที่เขายื่นมาเปิดดูช้าๆ อยากหย่าใช่ไหม ได้ค่ะ ฉันจะไม่ขัดขืน แต่มีเงื่อนไขเดียว
พระคินกัดฟันกรอด เงื่อนไขอะไรอีกล่ะ อยู่ด้วยกันในฐานะสามีภรรยาหกเดือน ทำให้ทุกคนเชื่อว่าเรารักกันจริง ไม่ใช่แค่การแสดง แค่หกเดือนแล้วฉันจะเซ็นให้คุณทันที ดอกแก้วเอ่ยย้ำ นี่เธอจะเล่นละครฉากใหญ่เลยหรือไง เธอหันมาหัวเราะเบาๆอย่างยียวน ใช่ค่ะ ละครฉากใหญ่ที่คุณเป็นคนเขียนบทเองตั้งแต่คืนแรกแล้วไม่ใช่หรอ พระคินจ้องตาเธอนิ่ง สายตาแข็งกร้าวเริ่มสั่นไหวเล็กน้อย ก่อนจะเบือนหน้าหนีอย่างหัวเสีย ก็ได้ หกเดือน แล้วเธอต้องเซ็น ดอกแก้วยื่นมือออกไปตรงหน้าเขา เขาเหลือบมองมือเธอ ก่อนจะปัดออกเบาๆ อย่าหวังว่าฉันจะเล่นบทสามีที่แสนดีล่ะ เพราะฉันไม่ใช่พระเอกละครน้ำเน่า ดอกแก้วยิ้มกว้างขึ้นอีก ดีค่ะ เพราะฉันก็ไม่ใช่นางเอกใสซื่อที่ยอมให้คุณข่มทุกอย่างเหมือนกัน แต่จะว่าไป ฉันอาจเล่นบทภรรยาสาวแสนสวยสุดเซ็กซี่ได้เก่งกว่านะคะ สนใจดูตัวอย่างไหม พระคินเบือนหน้าหนีเดินออกจากห้องโดยไม่พูดอะไรอีก ปล่อยให้ดอกแก้วยืนยิ้มอยู่คนเดียวในห้องนั่งเล่น แววตาของเธอไม่ใช่แค่ท้าทาย แต่ยังแฝงความลับบางอย่างที่เขาไม่เคยรู้เลยตั้งแต่ต้น และนั่นคือจุดเริ่มต้นของข้อตกลงรักปลอมๆที่จะเปลี่ยนบ้านหลังใหญ่ให้กลายเป็นสนามรบ และทำให้หัวใจของคุณชายเย็นชาเริ่มอุ่นขึ้นทีละนิด โดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยสักนิด
เป็นยังไงกันบ้างคะกับตอนล่าสุด ถ้าชอบเรื่องนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องบ้านนิยายฟังเพลินเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป และเรื่องใหม่ๆที่กำลังจะมาอีกเพียบ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ที่บ้านนิยายฟังเพลิน ฟังแล้วเพลินแน่นอน